สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรม Deadpool Ultimate Multiplayer Bonanza เนี่ยนะครับ มันเป็นกิจกรรมให้ทำกันในคนในกิลด์นะครับ ดูรางวัลนะครับ รางวัลก็ดีนะ ทำคะแนนถึงที่มันกำหนดให้ อ้าว นี่ เนี่ย มันก็จะได้เศษ7ดาว นะครับ อันดับรองๆมาก็จะได้เศษ6ดาวก็เยอะนะ เนี่ยดีมากเลยอะ่ะ แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ แปลว่าเราต้องช่วยกันทำ แล้ววิธีที่ทำเนี่ยก็ง่ายมากเลย ให้เราอะ ไปเนี่ยครับ ชนะตัวใน Bounty Mission อันนี้วิธีแรกนะครับ วิธีที่2คือชนะในAlliance War คือสงครามครับ AW ซึ่งตอนนี้มันปิด season แล้วใช่ไหมครับณวันนี้ แต่ว่าบางคนก็เลยแบบเฮ้ยปิด season แล้วเราไม่ตีแล้วอะ กิลไม่ค่อย active กันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เสียคะแนนภาพรวมตรงนี้ไปนะครับ แทนที่เราจะได้ของกันก็รณรงค์ให้แบบว่าเออปิด season แล้วก็เน้นแบบตีให้จบดีกว่า เพราะว่ามันจะได้คะแนนตรงนี้เยอะมากๆนะครับ อย่าประมาทคะแนนตรงนี้ แล้วก็จะเป็นAlliance Quest ก็คือ AQ นะครับ AQ เล่นอยู่แล้วทุกวันนะ ยิ่งชนะตัวดาวเยอะก็จะยิ่งได้แต้มเยอะ แล้วก็จะมีอันนี้ Raid นะครับ กิจกรรม Raid แล้วก็มีBattleground ครับ Battleground เป็นคะแนนรวมนะครับ คะแนนรวมของคนในกิลด์ยิ่งเล่น Battleground เยอะนะครับ ก็จะได้คะแนนเยอะ แต่ต้องอันนี้เป็นเขาบอกว่า win win ก็คือชนะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะชนะตัว 6 ดาว 7 ดาวนะครับ ก็จะได้เนี่ยโห150 175เนี่ย ก็รณรงค์ให้เล่น Battleground ด้วยครับสำหรับคนในกิลด์แล้วก็จะมีIncursion ครับ Incursion ก็คือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งให้เล่นเหมือนเขาวงกตอะเล่นไปแล้วก็แบบมี buff มี node แล้วก็เล่นไปเรื่อยอันนี้ก็ดีได้ตังค์ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ที่มีกิลเนี่ยเล่นกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ทำคะแนนกัน ไม่ว่าจะเป็น AW นะครับ ก็เล่นให้จบด้วยอย่าปล่อยร้าง AQ ก็ตีให้จบนะครับ ยิ่งจบไวใช่ไหมแล้วมันก็คะแนนก็จะยิ่งดีดขึ้น เล่น Battleground ด้วยเราลง Incursion ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราไปถึงยอดตรงเนี้ยได้ไวขึ้นนะครับ ได้ละอองนะ ถ้ารวมกันเนี่ย อันนี้100กับอีก100ก็เป็น200นะ คุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากถึงทุกๆกิลด์ด้วยนะครับ